สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวสอนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนก็จะมาอันนั้นสอนปลูกผักพี่น้องเนาะ หรือว่าปลูกผักพี่น้อง ผักชีพี่น้อง ผักหอมป้อมพี่น้อง แต่คนไทยเอิ้นผักชีแม่นบ่ แต่คนไทยเอิ้นผักชีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ อันนี้แต่คนลาวเฮาจะเอิ้นผักหอมป้อมพี่น้อง นี่เฮาจะมาปลูกผักหอมป้อมกันเด้อพี่น้องเนาะ นี่บ่าวสอนจะปลูกให้เบิ่งพี่น้อง ผักหอมป้อมพี่น้อง ปลูกง่ายๆ พี่น้อง เฮาก็ปลูกหลายอย่างพี่น้อง มีหลายอย่างพี่น้อง สวนครัวเฮาเนาะ ปลูกข้าวนำ ข้างหลังก็เป็นข้าวพี่น้อง เป็นห้องพี่น้อง นี่ห้องเฮาพี่น้อง ห้องนอนเฮาเนาะ นี่เฮาก็ปลูกข้างห้องนอนเฮา เพื่อว่าเฮาอยากเฮ็ดนะพี่น้อง เพื่อว่าให้เป็นการพี่น้องเนาะ ตกแต่งอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ก็ดีพี่น้อง นี่ก็งามพี่น้อง อยากแต่ว่าตื่นยามเช้ามาแล้วเห็นข้าวพี่น้อง แบบคล้ายๆ คือบรรยากาศที่ว่าเฮาอยู่ทุ่งนาพี่น้องเนาะ คล้ายๆ คือเฮาอยู่ทุ่งนาพี่น้อง เวลาเฮาเมื่อยมา เฮาก็จะย่างมาเบิ่งข้าวเฮา เฮาก็เซาเมื่อย มีไก่ <laughs> ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ โอ้ย ลูกเจี๊ยบพี่น้อง แล้วเนาะ เฮาจะปลูกก็ได้พี่น้อง บ่เว้าหลายพี่น้องเนาะ พี่น้องสิเบื่อ นี่ ผักชีพี่น้อง หรือว่าผักหอมป้อมเนาะ คนไทยก็จะเอิ้นว่าผักหอมป้อม ผักชี <laughs> ผักชีไทยแม่นบ่ แต่คนไทยเอิ้นผักชีไทยเนาะ นี่ คนไทยเขาสิเอิ้นว่าผักชีไทย แต่คนลาวเขาจะเอิ้นว่าผักหอมป้อมเนาะ ปลูกบ่ต้องยากพี่น้อง บ่ต้องว่าสิเบิ่งในยูทูบ สิว่าเขาเฮ็ด สิว่าเขาทุบ สิว่าเขาใส่น้ำ เฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้นพี่น้อง เพราะว่าเฮาเคยปลูกมาพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเคยปลูกกินนะพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง เฮาก็นี่ เฮาก็แค่โรยเมล็ดพันธุ์พี่น้อง นี่ เกิดบ่เกิด แต่มันก็เกิดนะพี่น้อง บ่มีว่าบ่เกิดพี่น้อง นี่ แต่กะผักอันนี้มันเป็นต้นเป็นกอพี่น้อง เฮาบ่ต้องโรยหลายเกินไปนะพี่น้องเนาะ เฮาต้องโรยให้มัน นี่ หยอดลงพี่น้อง นี่ หยอดลงสิเลยพี่น้อง มันสิเกิดเองมันดอก เฮาก็เผื่อไปเนี่ย เผื่อที่มันตายพี่น้อง นี่ พอบ่ พอเนาะ ตรงนี้เฮาก็จะแบ่งใส่แนวอื่น ใส่อีกหน่อยหนึ่ง บ่นี่ บ่ต้องมี เสร็จสิ้นพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วพี่น้อง เฮาก็ปลูกอะไรแล้วพี่น้อง ปลูกผักหอมป้อมกับผักชีพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาปลูกแล้วพี่น้อง เฮาก็จะโรยดินพี่น้อง นี่ ดินมุ่นๆ พี่น้อง เฮาต้องเตรียมดินมุ่นๆ ไว้พี่น้อง โรย โรยลงเลยพี่น้อง โรยลงหน้ามัน เพื่อว่าบ่ให้มันถูกแดดเกินไป นี่ ดินของเฮาบ่ได้ผสมอิหยังเลยพี่น้อง ไก่ตัวใด? เออ ออกเลยติ อ่ะ ถ่ายเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไก่เฮาพี่น้อง ไก่เฮา เฮาตีกันพี่น้อง ปิดก่อน ใส่ ออก สองตัวบ่ ตัวผู้แล้วฮะ มันสิหย่าแม่มันติฮะ เอาพี่ก่อน เอาพี่ก่อน เอาพี่
โอ้ จิกกันจนหลังแตก
ให้เบิ่งในตัวหลังแตกฮะ
คักกว่าเก่า คักกว่าคู่น่ะ โปรตีนบ่
ตัวผู้ เออ มันเป็นตัวผู้
โตมันใหญ่เนาะ
เอาไปเลย โอ้ มันแม่นสิตี ใครสิตีมันน่ะ
ได้บอกนี่ครับ
นี่บ่ เอาถ่ายเลยเหรอ <coughs> ไก่ตีกันพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ลูกไก่นี่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตีกันพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง ตีกันจนหลังแตกเบิ่งพี่น้อง สงสัยมันสิหย่าแม่มันพี่น้อง สงสัยมันสิหย่าแม่มันพี่น้องเนาะ เพิ่นฮ้องมาเด้พี่น้อง ว่าไก่ตีกันเนาะ เฮาก็เลยหยุดเบรกไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง แบบคล้ายๆ ว่ามันสิหย่าแม่มันพี่น้องนี่ ยืนนี่แหละ อ่ะ นี่ สองโต <laughs> เดี๋ยวเฮาเอาเพิ่นไปขังก่อนพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาไก่ไปขังพี่น้อง เฮาก็ได้เอา อุ้ย เอาอันนี้มาพี่น้อง เอาหญ้าพี่น้อง นี่แหละหญ้าที่เฮาตากแดดปะไว้ นี่ เคล็ดลับของข่อยพี่น้อง บัดคนอยู่บ้านเพิ่นสิเอาใบพร้าวพี่น้องมาปกปะไว้ แต่เฮาบ่เอาใบพร้าวพี่น้อง เฮาบ่มีใบพร้าว เพราะว่ามันเด็กน้อยเดียวพี่น้อง คนอยู่บ้านเพิ่นสิเอาใบพร้าวปกไว้เด้ นี่ แต่เฮาก็เอานี่ เอาหญ้าพี่น้อง ใส่จังซี่ พอมันแตกหน่อแล้วเฮาเอาออก เพื่อเฮาใส่หญ้านี่พี่น้อง เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าเฮาหดน้ำพี่น้อง น้ำมันสิชื้นเลยพี่น้อง มันสิชื้น ชื้นคากับหญ้าเลย บัดนี้มันสิเป็นการที่ว่าเฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์นี่ หรือว่าในผักนี่พี่น้อง มันสิซุ่ม ซุ่มมันสิแตกหน่อพี่น้อง นี่ มันสิแตกหน่อ เพราะว่ามันมีน้ำอมไว้เลยพี่น้อง ซุ่มไว้เลยพี่น้อง แต่พอมันแตกหน่อขึ้นมาแล้ว เฮาก็ค่อยเอาออกพี่น้อง ค่อยเอาออกเทื่อน้อย เพราะว่ามันสิเป็นการที่ว่าดึงหน่อมันขึ้นมานำ เพราะว่าหน่อมันสิเกี่ยวกับอันนั้นหญ้าพี่น้องนี่ บ่ต้องคมแฮงพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ด เพื่อว่าดินมันสิแน่นเด้ ถ้าเฮาคมแฮงเกินไป นี่ เดี๋ยวเฮาจะหดน้ำให้เบิ่งเนาะ เอาปาไว้นี่ก่อน เสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้อง อันหนึ่งเนาะ โถที่สองมาบัดนี้ โถที่สอง ที่เฮาจะแบ่งดินออกก่อน ดินที่เฮาสิโหยปกหน้า เป็นดินมุ่นๆ เลย นั่นแหละ นี่ บ่ต้องเอาดินใส่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ฮากยาวหรอก ส่ำนี้ก็ไหลแล้วพี่น้อง อุ้ย มือเฮาเปื้อน อันนี้เฮาก็ไหลห้วยพี่น้อง ห้วยเลย อุ้ย หลายเกินไป ปลูกง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องไปเบิ่งเคล็ดลับอีสังหลายอย่างพี่น้องเนาะ ปลูกจั่งซี้แหละนี่ พ่อแม่เพิ่นก็พาปลูกมาแต่ยังน้อย เพิ่นก็เกิดพี่น้อง นี่ โอ้ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ก็ได้ เหลือหน่อยเดียว ปะไว้ โอ้ เหลือหลายเติบพี่น้อง อุ้ย หลายเติบ นี่ ส่ำนี้พอแล้ว เผื่อว่าเม็ดมันที่มันเสียนำก็มี อันนี่ โหยเลยพี่น้อง ด่วนๆ เลยพี่น้อง ด่วนๆ เลยนี่ ฝนสิตกแล้วพี่น้องเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเด้อ นี่ ด่วนๆ เด้อพี่น้อง ใส่อีก เพราะว่าดินมันพี่น้อง ด้าหดน้ำมันสิโผล่ขึ้นมาในเมล็ดพันธุ์ เรียบร้อยพี่น้อง นี่เฮาก็เอาหญ้าใส่คือเก่าพี่น้อง หญ้าตัวที่ละเอียด นี่ ไก่เฮาบ่เหาะ มีผัก มีไก่ มีข้าวพี่น้อง ครบเลย ครบสูตรเลยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดสูตรพี่น้องก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องนี่ เพื่อว่าเฮาปกไว้ให้มันอมน้ำพี่น้อง น้ำมันสิอมนำหญ้าพี่น้องเนาะ น้ำมันสิอม แล้วมันในผักมันก็สิแตกหน่อดีพี่น้อง มันก็สิงอกออกมาเร็วพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่ปกไว้ มันถืกแสงอาทิตย์พี่น้อง มันสิแห้ง ในผักมันก็สิเหี่ยว แล้วมันก็สิตายพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆ เด้อพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอามาใกล้ๆ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้มันสิอมพี่น้อง อมน้ำไว้ หญ้านี่มันสิอมน้ำไว้พี่น้อง มันสิซุ่มตลอดเลยพี่น้อง เฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์งอกขึ้นมา มันซุ่มแล้วมันก็สิเป็นความชื้นพี่น้อง เกิดความชื้น แล้วนี่เมล็ดพันธุ์มันก็จะงอกขึ้นมาเร็วพี่น้องเนาะ โหได้หลายเลยพี่น้อง โหได้หลายเลย โอ้ เนาะ เฮาก็มาโหตัวนี้ต่อ ไก่พี่น้อง ไก่เคียแล้ว นี่ มันสิชืดนะพี่น้อง ชืดนี่ บอกว่าท้อง นี่ เฮาหดแบบนี้เนาะ เกิดง่าย เกิดไวพี่น้อง รับรองเลย 100% พี่น้อง เนาะ เสร็จสิ้นพี่น้อง มื้อนี้ ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง